เอกสารหน้า 15 ข้อ 14 กำหนดรายละเอียดสินค้าวัตถุดิบนะครับ เราสามารถกำหนดรายละเอียดสินค้าและวัตถุดิบได้ที่ เมนูสินค้านะครับ ข้อ 2 ซึ่ง ใน ตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลเดิมอยู่แล้วนะครับ จะมี รหัสสินค้านะครับ ชื่อสินค้า แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ เอกสาร หน้า 15 นะครับ จะเห็นว่ารูปที่ 30 เนี่ย มีการ ป้อนรหัสสินค้า PA 3001นะแผ่นรองเมาส์เข้าไป ซึ่ง ก่อนที่เราจะทำอย่างนี้ได้ เราจะต้องมีการ ปรับ ค่าเริ่มต้นบางอย่างก่อนนะครับ เราจะต้องไปที่ เมนูเริ่มระบบข้อ 1 3 1 นะครับ เราจะเห็นว่ารูปแบบของรหัสสินค้าเดิมเนี่ยนะครับ จะมี เลข 99 นะครับ ก็คือ 2 หลักแรกจะเป็นตัวเลข แล้วก็มีขีด แล้วก็เครื่องหมายตกใจอัศเจรี 4 ตัว ซึ่งเครื่องหมายตกใจนี้จะแทน ตัวอักษร ตัวเลขหรือสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีขีดอีก แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจอีก 6 ตัวนะครับ เราสังเกตว่ารหัสตัวนี้นะครับ 03 HYUN 64100 นี่ก็เป็นไปตามรูปแบบนี้ เมื่อเราจะทำให้เป็นรูปแบบ อย่างที่โจทย์กำหนดนะฮะ PA 3001 เนี่ย เราก็จะต้อง มาเปลี่ยนรหัสตรงนี้ซะก่อนนะครับ ก็คือรูปแบบรหัสนี้จะต้องเปลี่ยนเป็น แล้วก็บันทึกนะครับ ยืนยัน หลังจากที่เรากำหนดรูปแบบรหัสสินค้าใหม่แล้วนะครับ เราจึงจะสามารถเพิ่มข้อมูลในรายละเอียดสินค้าตัวใหม่ได้นะครับ เนื่องจากเมื่อเราเลื่อนไปดูเราจะเห็นว่า สินค้าทั้งหมดนี้นะครับ มันจะมี 15 รูปแบบรหัส แล้ว ตัวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มข้อมูลนะครับ แล้วก็ พิมพ์รหัส ตามเอกสารนะครับ รูปที่ 30 นะครับ แล้วกด Enter เลยนะครับ ข้อมูล ที่อยู่ด้านหลัง หลัก เลข 1 มันก็จะหายไปเองนะครับ กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ป้อนชื่อ หมวดของแผ่นรองเมาส์นะครับ ก็ เป็นหมวด PA นะครับ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เพิ่มหมวดนะครับ ส่วนกลุ่มบัญชีนะครับ เป็นประเภทสินค้าสำเร็จรูปไฟโฟนะครับ กลุ่มบัญชีสินค้านี่จะมี 2 ชนิดนะครับ สองชนิดหลักก็คือสินค้าสำเร็จรูปไฟโฟกับสินค้าสำเร็จรูป average นะครับ คือเป็นวิธีคิดราคาแบบเข้าก่อนออกก่อน แล้วก็แบบถัวเฉลี่ยนะครับ เมาส์นี่ก็หน่วยย่อยเป็นอันนะครับ จำนวนหน่วยย่อยนะครับ 0ส่วน การซื้อนะครับ ซื้อเป็นโหลนะครับ หน่วยของโหลก็คือ 12 ส่วนการขายขายเป็นอันนะครับ ราคาขายนะครับ ราคาขาย 1 35 บาท ราคาทุนมาตรฐาน 30 นะครับ ราคาทุนมาตรฐานเนี่ย ใช้เฉพาะ ตัดสต็อกนะครับ ไม่ใช่ราคาทุนที่แท้จริงนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็บันทึกนะครับ เมื่อเห็นวิธีทำอย่างนี้แล้วนะครับ ในแบบฝึกหัดย่อย จะให้เพิ่มรายละเอียดสินค้าตามรายการ ซึ่งจะมีการเพิ่ม PA 1001 กับ PA 2001 นะครับ ก็ขอให้ ลองทำดูเองนะครับ